เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
สวัสดีครับพบกับเซลเจนจัดให้นะครับวันนี้มาปล่อยรถให้กับลูกค้าที่น่ารักมากๆเลยนะครับลูกค้าไม่เคยเห็นรถมาเห็นรถแล้ว
ว้าวมาก
ว้าวมากนะครับเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันครับว่าลูกค้าชอบคันนี้ไหมนะครับแล้วก็รู้จักรถบ้านคุณชวลิตได้ไงสวัสดีครับพี่การ
มัน ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ พี่การวันนี้มาออกรถอะไรครับ
Toyota Innova
Innova พี่การรู้จักรถบ้านคุณชวลิตได้ไงครับ
ค่ะ ดูจากยูทูบ
YouTube
แล้วก็เพจคุณชวลิต
ดูคันเดียวเลย
ดู ดูแบบ อันนี้คือชอบไง
ชอบเลยใช่ไหม
ก็ดู ดูเรื่อย ๆ ก็บาง ตอนแรกก็ชอบ X-Trail อยู่นะ
อ๋อฮะ
แต่ว่าจองไม่เคยทัน
จองไม่ทันที่นี่ที่นี่จองเร็วมากนะครับ
อา ใช่
แล้วชอบไหมครับ Innova นี้
ชอบมาก
เหมือนที่ผมบอกไหมฮะ
อืม มากกว่าที่บอกอีก <chuckles>
<laughs> มากกว่าที่บอกด้วยนะครับแล้วก็อยากฝากถึงกับลูกค้าท่านอื่นที่จะมาซื้อรถบ้านคุณชวลิตดีครับว่าควรซื้อมาโดยที่แบบมั่นใจขนาดไหนบ้างครับ
เออ ตอนแรกมั่นใจในตัวเซลส์มั่นใจในตัวคุณชวลิต
อืมครับ
แล้วก็ดูจากสถานที่
ครับผม ครับ
ก็คือโอเค แล้วก็ดูจากว่ามีเพื่อน ๆ ที่เข้าคอมเมนต์น่ะ
ครับครับ
ว่า โอเค เป็นลูกค้าซื้อรถไปแล้วไม่มีปัญหา
ครับผม
ก็เลยมั่นใจ
แล้วก็ประทับใจ
ประทับใจมาก โดยเฉพาะน้องเซลส์ <chuckles> น้องเซลส์อุตส่าห์เอารถไปแอบ <chuckles>
ครับขอบคุณมากครับ <laughs> ครับผมก็พี่กันก็ซื้อรถโดยไม่เห็นรถนะครับวันนี้ไม่เห็นรถก็ชอบมากนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณพี่กันมากๆนะครับที่เลือกให้รถบ้านคุณชวลิตรับใช้นะครับแล้วขอให้รถคันนี้นะครับอยู่เป็นคู่บุญนะครับแล้วก็ปลอดภัยแคล้วคลาดหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะครับแล้วแล้วก็ขอให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาตลอดยิ่งๆขึ้นไปด้วยเถิด
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ
เนี่ยคือชอบมากเลยอะคือใหญ่แล้วไม่
ครับผม
ไม่ได้ดูรถอะนะแต่ดูจากเซลส์กับดูจากที่คุณชวลิต
ครับ ไหล
อ่าไลฟ์
ครับผมครับ
ดูมาตั้งหลายรอบมาก
อืมครับผม
อ่าก็อ่า แล้วน้อง น้องเจนก็เป็นคนที่เรียกว่าใส่ใจลูกค้าดีพี่ขอขอบคุณมาก
ครับ ครับขอบคุณครับ ครับผมครับ
ค่ะ
ก็ยังไงท่านไหนนะครับที่สนใจรถบ้านคุณชวลิตนะครับติดต่อกับเซลเจนจัดให้ได้เลยนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า ห้า เก้า สี่ นะครับจะซื้อสดจะจัดไฟแนนซ์ทักมาครับเจนจัดให้ยินดีให้บริการครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
น้องซัปพอร์ตดีมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ